โยสวัสดีพี่น้องชาวไทยอันนี้อยู่ไหนวะเฟส
อยู่สถานที่ออกหนังสือผ่านแดนครับอำเภอแม่สาย
เราจะไป
ของพม่า
พม่าเจอเพื่อนกลับบ้านด้วยกันไหมกลับบ้านไหม นี่เขาอยู่กับแฟนๆกันแน่เลย เล่นด้วยนี่หางสั่นเลย ไปแล้วนะ เนี่ยครับที่จอดเราก็เดินเข้าไปในเนี่ย นะนู่นก็ด่านใกล้นิดเดียวเอง ATM ก็อยู่ตรงเนี้ยครับง่ายๆ นะหรือถ้าใครไม่อยากข้ามเนี่ยตรงเนี้ย ที่ช็อปเพียบตั้งแต่ฝั่งไทยแล้ว โอเคหลังจากเราเสร็จเรื่องที่ด่านไทยแล้วนะครับก็เราต้องเดินต่อข้ามสะพานไป ฝั่งพม่าฮะทริปนี้จะเป็นทริปวนเข้าประเทศพม่าสั้นๆนะครับ เนี่ยห่างกันแค่นี้แหละนิดเดียวเอง เดินเข้ามาเจอวงเวียนก่อนแล้วครับ ชิดขวา ไอของกินข้างทางเยอะแยะ นี่ แต่เราจะไปในนี้ครับไปกินข้าวมันไก่ของเรา นี่คือตลาดบ้านเขาแล้วนะไม่ใช่บ้านเราแล้ว นะครับ แต่ยังใช้เงินไทยได้อยู่บ้าง นะ พอเลี้ยวขวาเดินถึงซอยแล้วเนี่ยเห็นกาแฟดอยช้างนะครับนู่นร้านข้าวมันไก่เราจะอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราไปกัน ถึงแล้ว <laughs> ข้าวมันไก่ อยากกินข้าวมันไก่ครับ นั่งเลยครับ
กินได้ครับ
นี่กินข้าวมันไก่กัน
ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวได้ครับ
ขอข้าวมันไก่พิเศษ1จานครับ ผมเคยมากินร้านนี้ครั้งหนึ่งแล้วมาอีกเพราะว่าชอบนะครับข้าวมันไก่เขาไม่มันเกินกำลังดี รสกำลังดี
ข้าวมันไก่พม่า
ข้าวมันไก่พม่า โทษนะครับอันนี้เป็นพม่าฝั่งพม่าเนี่ยจะเป็นสูตรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับทั่วไปข้าวมันไก่
มันก็เหมือนกับก็เหมือนกับบ้าน
ไม่มีครับข้าวมันไก่พม่าฝั่งไทยหมดอะสูตร
ไม่มี อ๋อโอเค
สูตรมันฝั่งไทยหมดอะ
ครับ
แต่คนฝั่งนี้ทำ
แค่เปลี่ยนคนทำ
เนี่ยเปลี่ยนคนทำเฉยๆ
มาจากฝั่งไทย
ไส้กรอกก็มีเพราะงั้นเราต้องกิน
ค่ะไส้กรอกก็มีค่ะ
เพื่อให้รู้ว่ามาถึง ไม้เท่าไหร่ครับ
อันไหนคะ3 ไม้ 20 บาทค่ะ
ขออันนี้3ไม้ฮะ
ค่ะ
แล้วอันใหญ่อะ
แหนมก็มีนะคะ อันใหญ่10 บาทค่ะ
แล้วก็อันใหญ่อีกอันหนึ่งครับ
ค่ะ ชิมดูนะ
อันนี้คืออะไรอะฮะ
อันนี้เป็นไก่ทอด นี่เป็นหนังหมูทอดค่ะ อร่อยนะ
ผมขอไก่ไม้หนึ่งด้วย
ค่ะ หนังหมูไม่เอาเหรอ อร่อยมาก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวใส่
ไก่เท่าไหร่ฮะ
10 บาท
แล้วหนังหมูครับ
หนังหมู10 บาท
งั้นหนึ่ง
โอเคขอบคุณค่ะ
ลองชิมกัน นี่มีอุ่นให้ใหม่ด้วยร้อนๆนี่ครับ
ร้อนๆนะคะ เออ
ตั้งกินตรงนี้เลย
ค่ะ
อ๋อเป็นหม่าล่าครับเยี่ยมเลย
ค่ะ อันนี้เป็นพริกจิ้มไก่ พริกมาล่ากับพริกมาลา
มาลา อันเดียวกันใช่ไหมฮะ
<laughs> ภาษาพม่าอย่างหนึ่ง ภาษาไทยพูดอย่าง
ครับ ที่ทางพม่าเรียกว่าอะไรนะครับมาลา
มาลา
โอเคมาลานะฮะที่ถูกต้อง โอ้ใส่พริกมาลาให้ด้วยมันต้องหอมแน่ๆเลย เยี่ยม
ต้องคลุก
ครับ
ถ้ามีผักชีนิดหนึ่งก็อร่อยมากเลยมัน
อืมครับ
วันนี้ไม่ได้ซื้อมาใส่
ไม่เป็นไรจ้ะ
ค่ะ ช่วยมันเล็กนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไร อันนี้50 บาทนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ น่ากินมาก
ค่ะ
ดูนะข้าวมันไก่นะ ผักชีเยอะมากอะสะใจมากเลยเยอะสุดๆนี่พิเศษ เดี๋ยวดูน้ำซุป กลมกล่อมหอมอร่อยเค็มๆบะแล่มบะแล่ม ดูผักชีครับนี่เนื้อไก่เน้นๆเลย มีไข่ให้ด้วยนะ ข้าวหอมมากเลยเมื่อกี้เขาเปิดหม้อมาโอ้โหกระติก อืม อร่อยเหมือนเดิมนะ อร่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิม
รสชาติเหมือนเดิมครับสุดยอดเลย
ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
นะแกงเลยไหมเนาะ
ดี ชอบ
ว่าแอนอยู่นี่
ดูว่าเขาจะไม่มันมากนะ ไม่เหมือนข้าวมันไก่ตอนบ้านเรา
ไข่เขาแห้งๆด้วย
มันเนื้อใจไม่ถึงกับแห้งอะไรอย่างนั้นอ่ะมันเนื้อยังดีอยู่
หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นไก่แบบ
ไม่ใช่มันชุ่มนะ
อุตสาหกรรม
ใช่ใช่ไก่ดีเหมือนไก่บ้านอ่ะเหมือนกินไก่บ้านที่เปื่อยแล้วอ่ะ อร่อย
ถามมันดูหรอ
ดูเลยครับชามคำไปเลยอย่างนี้ ใส่เข้าไป ผักชี สุดยอด เยี่ยมเลย เดี๋ยวลองน้ำจิ้มหน่อยโอ้ใส่ไข่เขาให้สองซี่เลยนะเพิ่งเห็น
ของพิเศษนะคะถ้าไม่พิเศษไม่มีค่ะ
อ๋อ เฮ้ยน้ำจิ้ม สูตรเด็ด ไม่รู้เด็ดหรือเปล่า <laughs> ผมว่าพูดไปเรื่อยนะ ลุง
ไอ้สายว่ามาถึงที่ไหนอะ
อืม
ไอ้สายถึงมาที่นี่ อู้สั่งเตี๋ยวข้างไอ้สาย
รสดีครับ
สั่งต้นไผ่น้อง เอาเงินไหนเปิ้ล
พริกก็หอมอ่ะคือสังเกตว่ามาทางภาคเหนือขึ้นมาเนี่ยกินผักกินพริกอะไรเนี่ยหอมสดอร่อย
ขอน้ำเปล่าขวดนึงค่ะ
คิดดีละราดเลย จัดไป ดูไข่เลยครับ ให้อารมณ์ไข่พะโล้ กิน เยี่ยม หมูมันนึกถึงไข่พะโล้ตอนสมัยเรากินเมื่อก่อนเด็กๆอ่ะ
ใช่ก็นี่เขาทำใส่ก๋วยเตี๋ยวไก่
อ๋อ ไข่ขาวตึงๆ อร่อย เขาบอกว่าข้าวมันไก่สูตรส่วนใหญ่ก็มาจากฝั่งไทยนี่แหละเพราะที่นี่ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ อยู่แถวนี้ก็มาจากคนไทย
คนทำ
แค่ว่าเปลี่ยนคนทำเป็นฝั่งนี้แต่ว่าเขาก็ทำดีนะอร่อย เรามาสองรอบแล้วเรากินแล้วโอเคเราก็รู้สึกดีแล้วแหละ
ส่วนเขาเรียกคนนิ่งเขาสิก้อย เอาไปแจกเขาไว้ก็เป็นเวลากลางวันกลางคืนก็ขึ้น
ไอ้อ้วนมาเตรียมกันเนี่ยเดี๋ยวก็พี่น้อง
อ๋อค่อยเหมือนกัน
ทำมีมุกเกียร์
เอามากระซ่าวันนี้ ที่กระเจียกกัน
พริกเผ็ดหอม ลองชิม ไส้กรอกมาล่าบ้างมาลามาลา
เยี่ยมเจอเยี่ยมเจอ55ก็ถึงเรา
โอ้เจ็ดสิบ โอ้อันเล็กโอ้เล็กเจ็ดก็เท่า
ไส้กรอกนี่ก็เหมือนฝั่งบ้านเรานะแต่ว่าก็จะมีกลิ่นหอมพริกขึ้นมาอีกหน่อยนึง
คือปกติบ้านเราก็จิ้มน้ำจิ้มมะขามเปียกเนาะ
นี่น้ำจิ้มไก่กับมาลา ราคาก็เหมือนบ้านเรา
5 บาท 10 บาท
ไม่ใช่อันเนี้ย3 อัน 20
อืม
อันนี้อะไรไก่ ไก่ทอด ยังกรอบอยู่โอเค อันนี้หนังหมูเขาบอกอร่อยตอนแรกจะไม่เอาเห็นเขาบอกอร่อยก็เลยลองดู
เขาหาเงินนำเลยเขาเงินคิดอะ
มันล้วน
ไอ้โมเต้ไห่ห้องมือแบบนี้ใจเนี่ยดีนะคนไทยโคตรเนี่ย เราอินเราใส่มันก็อีกคุยมันไทยอะไรมันชอบก้อยเนี่ย
โอ้ครับหนังไม่เหนียว
ก็อินจะให้อินเยอะ
กรอบดี
เขียนได้หน่อยนะ อันนี้ก็
เราจะกินมันดีตรงเขาอุ่นให้ใหม่ได้แหละ
แม่อินไหมเจ้าอินไหมแบบป้อยเยอะนะ
ก็โอครับ
ที่นี่ก็20 บาท20 บาทเราเจ้าเนาะ บ้านมากับไปใจยังฟังมาที่โน่นเนี่ย ส่งมาเกิดประเดี๋ยวล่างต้องส่งขามเนี่ย มันคือโก้โก้โก้เองเนี่ย เอามาขายเนี่ย ซึ่งเราเป็นอะไรกันเมื่อไหร่กันอย่างการการที่งานเนี่ยต้องเข้ามาขายของคุณ
ซุปหมดอะเลยสั่งมากินกับไส้กรอกมาลา สด
ที่เรา
อ๋อร้อน
กินหรือไงเนี่ย
บ้านไม่มีไส้กรอกขาย
อะไรนะบ้านไม่มีไส้กรอกขาย อันนั้นน่ะอร่อยกับ
คือมีกลิ่นของอันนี้อยู่เลยอะ
หนังหมูอะ อร่อย
ไม่ถามแม่จะแบบหมดหรือว่ามัน
แบบหมด ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อแล้วนอนเงียบ
4 คนน้ำ3ขวดมีพิเศษด้วย200พอดี ไม่แพง
ไม่แพงเนาะ
ครับ
แต่ปีหน้ามากินอีกค่ะ
อ๋อปีหน้าก็อยู่ตรงนี้อยู่ไม่ไปไหน
นี่กำนันนะครับนี่พี่เขาจะพาเราเที่ยว สุดยอด อิ่มแล้วก็ไปลุยต่อ บึ้นบึ้น